น้องลิซ่าป้ายยาผมครับ เจนนี่ด้วย จีซูด้วยอ่ะ ป้ายกันทั้ง Blackpink เลยอ่ะอ๋อทำไงดี รู้ไหมครับ ผมก็ป้ายยาคนมาเยอะนะ แต่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่โดนป้ายยาเองบ้างนะครับ โดยน้องลิซ่านะ ก็ต้องบอกนะฮะน้องลิซ่ามีส่วนอย่างมากนะครับ ในการตัดสินใจครั้งนี้นะฮะ ก่อนอื่นบอกเลยดีกว่า ป้ายอะไร ป้ายกระเป๋าครับ กระเป๋ามีล้อ มีเครื่องยนต์ มีแบตเตอรี่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันมีหลายรุ่นมากนะ ผมจะบอกวันนี้ว่าเดี๋ยวซื้อผิดชีวิตเปลี่ยน แล้วผมจะบอกว่าหลัง1เดือนใช้แบบโคตรหนักหน่วงเลยนะ เกลียดอะไรที่สุดของกระเป๋านี้ เดี๋ยวดูกันดีกว่าตู้ไหนปะนี่เลยครับ ตอนที่ได้มาวันแรกเนี่ยฮะขับไปลอสันนะขับไปทั้งออฟฟิศนะไปซื้อของในลอสันเดินซื้อของโอ้โหซื้อขนมขับไปทุกที่เลยขับลอง test ที่บ้านฮะซ้อมมากหลงไหลมากนะฮะ
กลับมาหาป๊าป๊ามา
ไม่ได้มาอันเดียวนะครับ มีถึง 3 รุ่นเลยที่ผมสนใจนะ และเดี๋ยวมาพูดให้ดูนี่คือของผมหมดนะ ไม่ได้ยืมมาถ่ายนะครับ ตัวที่ผมตัดสินใจเอาไปใบเดียว มันก็คือใบนี้ครับ
เดินทางไปผมก็กระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งแล้วก็ใบนี้ไป2ใบนะครับ
ตอนแรกเตรียมมาโหลดนะครับ พี่ก็บอกว่าเอาขึ้นเครื่องได้แต่ต้องแยกแบต
กระเป๋าเราขี่ได้อะก็ไม่กล้าขี่อะนะจนเฮ้ยใครวะ นี่ไม่ใช่ผมนะฮะห้อยของเต็มข้างหลังเลยดูสิฝรั่งนะครับรุ่นเดียวกันเลยเราก็แบบนี่ของผมเองนะเริ่มมีความกล้าละสะสมความกล้าซัดเลยนะฮะตั้งแต่ airport เลยนะครับคนก็มองนะครับทำอะไรวะ นี่ฮะขี่ในลิฟต์เพลินเลยนะครับแต่ก็ระวังนะครับขี่แบบสุภาพสุภาพนะฮะถึงญี่ปุ่นแล้วครับนี่เลยดูสิกระเป๋าเยอะมากนะครับใช้เป็นตัวลากกระเป๋าขึ้นลิฟต์ยังได้เลยนี่ดูตอนแรกก็กลัวคนญี่ปุ่นหาว่าเป็นคนพิการนะฮะเดินไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ไม่แคร์แล้วล่ะนี่เลยขี่เข้าห้องเลยนะครับนี่ก็ผมก็อยู่ที่อากิฮาบาระนะครับก็คือโรงแรมประจำที่ผมมานะนี่ครับห้องที่ผมอยู่นะดูสิได้วิวอากิฮาบาระเลยนี่แบบนี้เลยนะฮะฟินมากแต่วันรุ่งขึ้นก็ซัดเลยนะครับตอนนี้เริ่มหน้าด้านนะครับคนไปไหนก็มองนะครับมองว่ามึงเป็นอะไรนะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยหาไม่ได้เลยกระเป๋า Airwheel นี่นะผมไม่รู้มีขายที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่เคยเจอเลยนะครับนี่ผมก็มาดูกระเป๋ากล้องนะก็ขี่ Airwheel ไปในทางเดินแบบไม่กวนคนอื่นนะครับถ้ามีคนอยู่ผมก็จะไม่ขี่นะเดินบ้างขี่บ้างนะครับตกเย็นมาเนี่ยข้ามถนนนี่ก็อายนะแต่ก็ลองขี่ดูนะครับก็รู้สึกเริ่มชินขึ้นนะครับแต่เนี่ยเห็นไหมฮะตรงติดตรงนี้ปุ๊บนิดนึงก็ผ่านไปได้ก็รู้สึกเริ่มหน้าด้านขึ้นนะครับคนก็สนใจทุกที่ที่ไปอยู่แล้วนะครับเวลาเห็นกระเป๋าเนี่ยจะมีคนมีรอยยิ้มตลอดนะว่าแบบโอ้โหมึงสบายนะกูต้องเดินอะไรประมาณนี้จะได้ feel นี้จากสีหน้าเขานะไม่ค่อยมีใครรังเกียจนะครับพอมีรถนะคนก็ฝากของกันหมดนะครับเนี่ยฮะมีน้ำดื่มอะไรกระเป๋าไม่ถือละฝากคนเข็นรถโอ้โหเจอเจ้าสาวด้วยไม่ต้องอายนะครับอากิฮาบาระนี่คือเป็นแหล่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าไปเปิดซิงกระเป๋านี้ได้เลยเพราะว่ามีคนกล้าแสดงออกอยู่แถวนี้เยอะนะครับผมก็กล้าแสดงออกโดยการที่เนี่ยฮะขี่รถ Airwheel เนี่ยแหละครับข้ามถนนไปทั่วไปนะฮะมีหน้าคว่ำก็ไม่อายนะช็อตนี้นะฮะดูนะผมขี่ไปนี่นะอย่างมั่นใจนะครับอย่างหล่อมากหลบคนระมัดระวังมากนะครับ ถึงตรงนี้ อ้าวโหหน้าเกือบคว่ำเนี่ยคนลากเข็นมาคนนี้เขาก็สบตานะกระเป๋ากูทำไม่ได้อย่างนี้เลยบางที่ผมรู้สึกว่าขี่ไม่เหมาะผมก็เดินลากเอานะครับก็จะมีความทุลักทุเลนิดนึงกระเป๋าลากแบบนี้นะฮะตรงนี้ก็แถวอากิฮาบาระนะครับแถว office building นะครับตรงนี้สวยดีนะครับผมก็ไปขี่เล่นผมรู้สึกโอเคมากๆนะสำหรับการขี่ดูวิวเพลินๆนะครับขี่ช้าๆเป็นเหมือนทำเป็น blend in กับ background นะครับไม่มีใครสนใจนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยแทบไม่เห็นคนขี่ Airwheel เลยนะแต่ตอนขึ้นเครื่องเขาบอกว่ามีคนใช้กระเป๋าแบบนี้เยอะนะครับแล้วผมก็มาทำอาชีพเนชั่นเนี่ยนะครับ อากิฮาบาระก็รู้ดีนะคะว่าแถวนี้คนก็ไม่พลุกพล่านเท่าชิบูย่าแหละเนี่ยผมก็เหมือนแบบรู้สึกชินขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เราก็ต้องขี่แบบระมัดระวังนะ ความอายถึงจุดนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีละ แล้วก็รู้สึก happy มากครับกับกระเป๋าใบนี้ ก่อนไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมก็ซ้อมนะ ซ้อมรอบบ้านเลยนะครับซ้อมการทรงตัวการเร่ง speed เต็ม speed เบรกฉุกเฉินยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าจะซื้อให้เด็กเล่นนะ ต้องมีการซ้อมมีการให้เขาฝึกนะครับเข้าโค้งแรงๆเป็นยังไง พื้นถนนไม่เรียบเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ซ้อมรอบบ้านอยู่หลายรอบเลยล่ะนะทางโค้งทางโค้งเนี่ยจนชินครับได้ถ่ายโดรนไปด้วยนะ มีซ้อมขนาดว่าถ้าเกิดไปญี่ปุ่น และมีคนจะเอากระเป๋าธรรมดานั่งซ้อนท้ายไป Airwheel ผมจะทำได้ไหมเนี่ยซ้อมถึงขนาดนี้เลยนะครับนี่ฮะถ่ายเสร็จก็นี่เก็บโดรนบนกระเป๋าเลย
แค่ดัมเบลผู้ชายถึกทึนนี่ฮะตึ้ง ปกติก่อนหน้านี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะตรงนี้ส่วนตัวผมไม่ชอบสีเหลืองตรงโลโก้เขาก็เลยเอาโลโก้ออกเปลี่ยนโลโก้นะฮะทำเอง รุ่นนี้แหละครับเป็นรุ่นที่ผมเห็น Blackpink ใช้ทั้งวงเลยสีชมพูสีดำอะไรนี้นะครับ ผมเลือกสีเงินก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน match กับตรงนี้ มันเป็นสีเดียวกันทำไมลิซ่าโรเซ่เจนนี่ชอบขับกัน ถ้าคนคิดก็มันสนุกนะ ใช่มันสนุกครับ แต่ผมดูนะว่าปีหนึ่งเนี่ย Blackpink ตั้งแต่ประมาณ October ปีที่แล้วถึง September ปีนี้น้องเขาเล่น 66 คอนเสิร์ตครับ เยอะมาก รอบโลกเลยคนดูเป็นล้านเลยนะ คือเขาต้องเดินทางตลอดเลย แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย Airwheel รุ่น se3s Blackpink ใช้เกือบทั้งวงเลย ยกเว้นจีซูจีซูบอกว่าไม่เอาฉันไม่อยากเป็นของตัวเอง ขี่เพื่อนเอาเห็นไหมจีซูซ้อนกันมาเลยนะครับ เกือบล้มด้วย <laughs> ผมหนักมากน้ำหนักอันเนี้ยรับน้ำหนักผมได้สบายนะเขาบอกรับได้เกิน100 โลเลยไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องน้ำหนักเนี่ยทำไมเขาต้องนั่งอันเนี้ยต้องมีการเดินทางมาเยอะแล้วนี่ใส่สัมภาระของได้มันคือ perfect เลยนะ เป็นเหมือนสิ่งสนุกเล็กๆน้อยๆในการเดินทางแต่ละวันนะเดินแบบ100 เมตรไปตรงนั้นตรงนี้ขึ้นเครื่องบินมาน้องทุกคนก็ถึงขี่กันนะก็ทำให้อยากขี่กันผมรู้สึกมันน่ารักแล้วมันสนุกมากจริงดูสิผมเห็นลิซ่าขี่เจนนี่ขี่ซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยมันทำให้มันสบายแล้วก็สนุกกับการขี่นะสำหรับผมอะน้ำหนักขนาดนี้อาจจะขี่แล้วมีปวดตูดนิดนึงแต่เขาก็จะมีตัวรองให้นะครับทำไมตัวนี้ผมเอาไปญี่ปุ่นผมขี่ที่ญี่ปุ่นเยอะมากครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอบ่อยญี่ปุ่นน่ะก็เบื่อนิดนึงเจอทางทำให้คนพิการอ่ะไอ้ bump bump มันเยอะมากทั่วประเทศไอ้เหลืองๆแถบ bump bump เนี่ยขี่เยอะมากบางทีกระเด็นกระเด็นเงี้ยหลุดอย่างนี้เลยเนี่ยแบตเลยต้องแบบนั่งๆอยู่ต้องมากดนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็คือน่าจะมีตัวล็อกดีกว่านี้แต่ไม่เป็นไร ข้อเสียของมันคือเวลาที่ตอนชาร์จแบตจะงงๆนิดนึงว่าแบบเฮ้ยมันติดหรือยังว่าติดหรือยังว่าอ๋อแล้วชาร์จนิดนึงก็จะเห็นว่ามันเต็มละคือขี่เนี่ยอายไหมโคตรอายนะ แต่ผมต้องระวังไม่กวนประชาชนก็ขี่แบบหลบๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าแบบมันอันตรายนิดนึงคือเบรกมันอะมันไม่ได้อยู่แบบเหมือนเบรกรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไงมันจะ ตกหน้าผาแน่นอนต้องใช้เท้าหยุดช่วย หรือบางทีถ้ามีทางโค้งทางเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวแรงๆก็คว่ำได้เหมือนกันนะครับตอนไปเจอ bump มาหนึ่งญี่ปุ่นจะมีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะทางนี้ขี่ปุ๊บมึงล้มหน้าคว่ำเลยมีครั้งหนึ่งเนี่ยเสียงดัง เวลาอยู่ที่เงียบเสียงดัง แต่เวลาไปอยู่ในที่คนเยอะๆก็ไม่ค่อยดังมาก ก็มีคนทุกครั้งที่กดจะมีคนมองตลอดอยู่ที่ญี่ปุ่นร้านไลก้าผมยังขี่เลยขี่ซึมๆผ่านร้านไลก้าไม่รู้ทำถูกหรือผิดนะครับแต่พยายามขี่ให้สุภาพที่สุดเลย นี่ไปใน airport แล้วเจอลิซ่าด้วยโอลิซ่านี่ ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้เด็กเล่นแล้วก็ไม่ดูเลยนะแอบอันตรายครับต้องมีผู้ใหญ่ train นิดนึงผมเองขับรถมาเยอะมากนะฮะยังต้องรู้สึกระวังเลยบางทีอาจจะเผลอชนคนเหมือนกันต้องขี่ในที่ปลอดภัยจริงๆนะครับอันนี้ขอเตือนนิดนึงนะครับแต่มันสนุกไหมสนุกมากผมอะตั้งโจทย์ตัวเองว่าอยู่ชั้น 7 จะลงไปชั้น 3 แบบไม่ลุกจากเก้าอี้ให้ดูลงไปกดน้ำแข็งเอาอาหารเข้าไมโครเวฟก็นั่งขี่เลยครับจากในห้องขี่ลงลิฟต์ได้ไงตอนดึกๆตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ค่อยมีคนไปเซเว่นกลางคืนก็เอาถุงพลาสติกเกี่ยวข้างหน้าแล้วของใส่เห็นไหมกลางคืนเนี่ยดึกๆก็ขี่ไปดองกี้
ตอนเที่ยงคืนนี่กำลังดีนะขี่เล่นคนเดียว นี่นะครับขี่มา เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเจออะไรเนี่ยฮะ
ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากขี่แบบไม่ยืดล้อได้ไหมได้ครับแต่การหมุนเนี่ยมันจะติดมันจะหมุนได้นิดเดียวคันเร่งกันไปนะเห็นไหมฮะเห็นปะไปเหมือนกันเนี่ยกดคันเร่งกันไปผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยแต่ไหนแต่ไรละต้องมีรถเข็นด้วยไม่กลัวเสียวไม่กลัวเสลอแต่กลัวหนักมันแบกของกันขนาดเนี้ยแล้วทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยผมเดินประมาณเดินวันละ 29,000เนี่ยผมลากกระเป๋าพวก Rimowa ไปเนี่ยมันเป็น4ล้อไงผมก็เลยหาพวกไอตัวที่แบบไปซื้อพวก4ล้อที่ลองพวกคอมพิวเตอร์มาลองแล้วก็ไม่ work modify ผมว่าไม่ work ผมรู้สึกอึดอัดมากเราใช้4ล้อมาก่อนที่มันสามารถหมุน freely อ่ะเห็นไหมครับเวลาคุณอยู่ airport ผมมีคลิปนึงให้ดูเนี่ยถ้าเดินใน airport เนี่ยมันหมุนแบบเดินปุ๊บปุ๊บมันหมุนได้สบายเลยไอตัวเนี้ยนี่คือหลักๆต้องลากแบบนี้ถ้าจะให้หมุนใช่ไหมครับการที่ถือแบบนี้กับถือแบบอย่างเงี้ยมันต่างกันมากนะระยะสั้นๆไม่มีปัญหาเลยแต่เวลาจะถืออะไรที่เดินแบบ10 โล100 โลผมอะแม่งเหนื่อยมากเดี๋ยวจะบอกว่าเกลียดที่สุดเพราะอะไรตอนหลังไอตัวนี้เป็นตัวเดียวนะฮะที่จับข้างหลังเนี่ยเห็นไหมฮะดูนะฮะ ผมยังสามารถ adjust ได้แต่ตัวพวกนี้แทบจะหมุน adjust ไม่ได้เลยจากตรงนี้ล้อมันหนักมากนอกจากหมุนพวงมาลัยสุดท้ายเป็นยังไงไป10 วันใช้ทุกวันหรือเปล่าเอาไปข้างนอกด้วยประมาณ6 วันวันที่ฝนตกเนี่ยดูพยากรณ์ก่อนพยากรณ์อากาศไม่กล้าเอาไปฮะกลัวมันกันน้ำระดับหนึ่งแต่คือมันไม่ออกแบบให้แบบว่าโอ้โหแบบแฉะชุ่มผมว่าไม่รู้นะผมว่าไม่ควรวันไหนฝนตกผมก็ไม่เอาไปนะครับก็ไปเที่ยวมันเนี่ยก็คือเอาไปแค่ประมาณ 60% ซึ่งก็เป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยกว่าการลากกระเป๋าแบบนี้แต่ผ่านไม่ได้ไหมก็โอเคสนุกดีเพราะว่าเราเหนื่อยตรงนี้แต่เราทุ่นแรงเวลาเดินไกลๆไงแต่จริงๆถึงบอกคนที่ใช้ซื้อกระเป๋าเหล่านี้ไปเนี่ยผมชอบที่ว่ามันเป็นเก้าอี้ไงอันนี้มันคือเก้าอี้เลยตอนพักปุ๊บมันคือได้นั่งเลยมันคือเก้าอี้มันคือที่วางของก็คือไม่เสียใจที่เอาไปนะฮะจุได้น้อยนิดนึงสำหรับผมอยากให้มันเยอะอีกนิดนึงแต่มันก็ทำได้เต็มที่แล้วล่ะสำหรับรถตัวนี้กดเปิดปิดเนี่ยครับให้ดูง่ายๆอ่ะเปิดปิดตัวนี้เลยข้อที่ผมติอันแรกคือเสียงมันดังไปนิดนึงเวลาที่มันยื่นออกมานะฮะ เนี่ย ทำเป็นร้อยๆครั้งนะฮะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาก็คือลุยกันเป็นลงเป็นรอยนะเพราะแบบลุยกันจริงๆลุยกันหนักมากนะฮะรุ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันเท่ดีตัวนี้มันสามารถที่จะใช้มือถือ control ได้ครับเนี่ยรีโมทคอนโทรลตรงเนี้ยผมนั่งอยู่แล้วผมก็ใช้รีโมทคอนโทรลได้เลยอ่ะอันตรายนิดนึงแต่มันก็เจ๋งดีมันทำเป็นเหมือนรถบังคับได้เลยนะตรงนี้แค่เดินหน้ากับถอยหลังเลยครับเพราะมันล้อมันไม่สามารถหมุนตามเป็นรีโมทคอนโทรลได้เจ๋งมากอันนี้ผมรู้ว่าเจ๋งมาก
นี่ครับ Control Mode เจ๋งมากดูใช้ตัวนี้ขับเลยนะนาน เฮ้ย กลับมาหาป๊าป๊ามา ดีมากลูกเชื่อฟังดีมากดีมาก
ตัวนี้น่าจะใหม่สุดนะอย่างที่บอกมันยืดได้เนี่ยนะฮะยืดได้แล้วก็ข้างหลังนี่ยืด เนี่ยอ่ะกลางให้สุดก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้โอเคเวลาผมเก็บกันนี่ฮะ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกตัวนี้ ตัวนี้ประมาณก็เกือบ 30,000 บาท 29,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด รุ่นเนี้ยตอนแรกผมว่าเอ้ยสีดำเว้ย นี่ SC3S นะครับ ตัวนี้ SC3 Mini T ตัวนี้นะครับ ขนาดใกล้ๆกันเลยเห็นไหมยืดไม่ได้ ราคาถูกกว่านะประมาณ 25,000 นี่ไซส์ใกล้กัน อันนี้ยืดไม่ได้ อันนี้คือข้างบนต้องแบบนะครับ นี่ก็เหมือนกันขึ้นนะ ความจุกระเป๋าอะนะ มันก็จุระดับหนึ่งนะ ก็จุได้ไม่เยอะมาก ต้องบอกกับทีละอันกันคือมันสามารถเป็น power bank ได้นะครับ แบตเตอรี่ข้างหลังเนี่ย มันสามารถถอดอย่างนี้ได้เลย ขึ้นเครื่องต้องถอดนะฮะแบบนี้นะฮะ มันมีไฟด้วยนะครับ ผมก็ turn off ไปในแอป ตัวนี้วิ่งได้ 13 กิโลต่อชั่วโมง ถ้าชาร์จเต็มวิ่งได้ประมาณ10 กิโล ตัวนี้คือถ้าวิ่งแล้วเนี่ยมันได้แค่ 8 กิโลนะครับ ร้อนหน้าหนาวกว่าตรงนี้นะครับ สำหรับคนตัวเล็กๆผอมๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึก แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าตัวหนักหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะขึ้นทางชันได้เพราะมันแรงกว่าไงแต่ตัวเนี้ยเจอทางชันเนี่ยเอาผมไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันดีนะสำหรับคนที่ต้องการนะฮะราคาถูกกว่าความเร็วไม่เท่านะครับแต่ก็กระทัดรัดดี แต่ที่ข้อเจ๋งของตัวนี้คือน้ำหนักเบากว่าตัวนี้
ตัวนี้หนัก 6 กิโล ตัวนี้หนัก 8 กิโลครับ
ผมไปเช็คอินการบินไทยขึ้นเครื่องได้แบกขึ้นไปข้างบนเลยวางไว้ข้างบนได้เลยขากลับมาก็เลยเช็คโหลดขึ้นไป เมื่อก่อนการบินไทย carry on ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า carry on ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่บอก SE3 Mini T ใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะอัปเกรดเนี่ย คนตัวหนักอย่างผมต้องตัวนี้ครับปึ้งนี่ครับ นี่คือตัวใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ความแรงเท่าตัวนี้ละ วิ่งได้ 13 กิโลเท่ากันนะฮะ ตัวนี้ยืดไม่ได้มันยืดรอเลย มันยาวกว่านิดนึงถ้าให้ดูข้างๆเห็นไหมฮะตัวนี้จะยาวกว่านิดนึง
ตัวนี้ชาร์จเต็มวิ่งได้ 10 โลนะ ตัวนี้ก็ 10 โล
น้ำหนักเท่ากันเลย ผมก็ชอบตัวนี้นะ เพราะมันแมนหน่อย แต่จะบอกว่าตัวเนี้ยทำไมผมชอบมากกว่าอันนี้ อันเนี้ยตัวใหญ่มาก มัน carry on ไม่ได้นะครับ มันก็คือขี่เล่นได้แหละ บอกได้นะครับว่าคุณชอบตัวไหนนะฮะสำหรับผมอะผมชอบตัวนี้สุดหลังจากที่ลองหมดนะ
2 ตัวนี้ต่อแอปได้ ตัวนี้ต่อแอปไม่ได้ 29,000นะครับ 29,000 ประมาณ 25,000 ตัวนี้ ประกันมอเตอร์ 1 ปีนะครับ ประกันแบตเตอรี่ 6 เดือนครับ
แต่ที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะของทริปนี้ของกระเป๋าแบบนี้คืออะไรรู้ไหมขึ้นไปตึก 4-5 ชั้นเนี่ย แล้วลิฟต์แบบว่าลิฟต์มันคนเยอะมากรอไม่ไหว แล้วต้องถือลงมาเองอะ่ะ มันหนักแบบเชี่ยเชี่ยเชี่ยหนักเว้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 ยผู้หญิงตัวเล็กๆถือไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงไปเนี่ยก็ต้องขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ตลอดหรือต้องมีการวางแผนอย่างดี เป็นเหมือนเอาสกูตเตอร์กับกระเป๋าไปพร้อมกันอย่างนี้ก็โอเค เวลาไปญี่ปุ่นผม extreme มากอะเดินทั้งวันเดินไปทุกที่ขึ้นตึกขึ้นอะไรพวกนี้มันก็เจอบางครั้งอะที่ต้องแบกหนักมาก คุ้มไหมการออกแบบดีไซน์เนี่ยของรุ่นนี้นะผมให้มัน8เต็ม10อีกรุ่นนึงที่สีดำทั้งสองอันเนี่ยผมให้มัน 7.5 เต็ม 10 ออกแบบนะฮะแต่สมรรถภาพความอึดอะไรพวกนี้ผมให้8เต็ม 10 หมดเลย แต่ความหนักเนี่ยผมให้ 6 ถ้าเบากว่านี้ได้ก็จะดีนะหนักไปนิดนึง ราคาผมให้ 7 นะครับ เพราะมันก็คือนี่คือสกูตเตอร์บวกกระเป๋าแล้วเอาไปต่างประเทศได้ ตอนแรกก็หวั่นๆว่าจะไปต่างประเทศได้หรือเปล่าวะมันจะเป็นไงตอนนี้ก็คือใช้มาแล้ว10กว่าวันก็รู้สึกแบบโอเค happy มากเป็นอีก product หนึ่งที่ผมแบบตามหาเลยนะ อยากได้เองเลยนะครับไม่ได้ป้ายยานะครับจัดกระเป๋ายาให้ไปทั้งกระเป๋าเลย กลับมาหาป๊าป๊ามา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ